สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทางในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ star เนาะเสาร์อาทิตย์หุ้นดาวโจนส์ปิดนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางเมื่อคืนลาวกาชาดให้ 1 กับ 5 เนาะผลที่ออก 117 กับ 03 นะครับพี่ๆแต้มเดียวพี่ๆดูดิเน้น 1 2 1 1 6เนาะออก 17 ท่านใดรูดที่ 1 เข้าไปที่ 17 นะครับ ดาวโจนส์ VIP นะครับให้ 0 กับ 4 ผลที่ออก 305 กับ 38 อันนี้ก็แต้มเดียวเหมือนกัน พี่ๆดูดิ ผมเล่น 06 ก็ออก 05 เนาะท่านใดรูดที่ 0 นะครับเข้าไปที่ 05 หุ้นดาวโจนส์ให้ 9 กับ 7 นะครับ ผลที่ออก 871 กับ 30 อันนี้ก็แต้มเดียวเหมือนกันพี่ๆดู72 ออก 71 นะครับท่านใดรูดที่ 7 เข้าไปที่ 71 นะครับ หุ้นดาวโจนส์เนาะเมื่อคืนนี้ที่ผมบอกว่า 9 กับ 7 เด่นมากๆนะครับเนาะไม่รู้ว่ามีท่านใดรูดหรือเปล่าเนาะแต่ว่าเจาะเนี่ยผมขออภัยด้วยนะครับไม่มานะครับพี่ๆเจาะไม่มานะครับ ก็สรุปแล้วมาสายรูดนะครับทั้ง 3 รอบเลยในรอบดึกนะครับ ส่วนในค่ำคืนวันที่ 24 นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันแนวทางคืนวันเสาร์นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ผมให้ไปที่เลข 2 กับเลข 6 รูดที่ 2 นะครับ 21 23 27 61 63 67 3 ตัว 623 นะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP ดาวโจนส์ VIP คืนนี้ก็ได้ 0 กับ 4 นะครับพี่ๆรูดที่ 0 นะครับ 03 04 08 43 45 48 3 ตัว 408 นะครับ ส่วนดาวโจนส์ star นะครับ ดาวโจนส์ star คืนนี้ได้ 9 กับ 3 รูดที่ 9 นะครับ 94 93 95 34 35 38 3 ตัวนะครับ 394 นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับแนวทางในรอบดึกขอให้ปังๆมาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ